สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลไม้ชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX ประจำเช้าวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2556 กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFEX สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News โดยราคายางผลไม้ชั้น 3 สำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2014 ปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ระดับ 80 บาท 65 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 15 สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่เบาบางณระดับ 96 คู่สัญญา โดยราคายางยังคงยืนเหนือระดับ 80 บาทได้ เพราะว่ามีเป็นไปในทิศทางเดียวกับราคายางณตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควัน แล้วก็สอดคล้องกับราคาล่วงหน้าในตลาดโตเกียวที่ได้ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ 240 เยนอีกครั้งหนึ่งเป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เคลื่อนไหวในระดับสูงเหนือระดับ 95 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล อีกทั้งการที่สกุลเงินเยนได้กลับมาอ่อนค่าเหนือระดับ 99 เยนก็เป็นผลสนับสนุนต่อตลาดยางที่โตเกียวหรือว่าโตคอม แล้วก็ประเด็นที่ว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดของสหรัฐก็เป็นแรงขับเคลื่อนต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกแล้วก็ส่งผ่านมายังตลาดยางที่ไทย รวมถึงประเด็นที่ว่านักลงทุนได้คลายความกังวลเกี่ยวกับการชะลอโครงการซื้อพันธบัตรของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐหลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยได้ออกมากล่าวยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าโครงการซื้อพันธบัตรต่อไปหากภาวะเศรษฐกิจและตลาดแรงงาน ของสหรัฐยังคงขยายตัวได้น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้แต่อย่างไรก็ตามราคายางในระยะนี้ยังคงเผชิญต่อความผันผวนและหลังจากที่ยังนักลงทุนยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นประเทศผู้บริโภคยางอันดับหนึ่งของโลกส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวม ราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางในระยะสั้นก็ยังอยู่ในสัญญาณทางเทคนิคที่ดีเพราะว่าดัชนียังสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 วันจนถึง SMA 30 วันทำการได้ประกอบกับสัญญาณ indicator ตัวหลักอย่าง MACD ก็ยังสะท้อนสัญญาณซื้อในระยะกลางอยู่ทำให้ประเมินได้ว่าในระยะสั้นดัชนีมีแนวโน้มที่จะทดสอบแนวต้านบริเวณ 83 แล้วก็ 85 บาทตามลำดับ โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ 80 บาทมีแนวรับถัดไปที่ 78 บาทจะมีแนวต้านแรกที่ 83 บาทแล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ 85 บาทสรุปภาพรวม ราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่าดัชนีในระยะสั้นนั้นมีแนวโน้มที่จะทดสอบแนวต้านบริเวณ 83 แล้วก็ 85 บาทตามลำดับหลังจากที่ดัชนียังสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 วันจนถึง SMA 30 วันทำการได้ จากที่กล่าวไปก็เป็นการรายงานสถานการณ์การเคลื่อนไหวของราคายางผลไม้ชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News สวัสดีครับ
AFET ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร 02 263 9888 หรือ www.afet.or.th AFET ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง